เป็นอะไรตา ไอ้กัว
สบายดีพี่น้อง ตอนนี้กำลังทำปลากัน
อันนี้ได้เอา
แล้วแต่ผู้ใดอยากเอาก็เอา ว่า
ว่าต้องได้เอาบีออก
อันนี้มันมีแต่ทอดเนาะเพราะว่า
ตอนมันนาๆลามคืนใหม่เด้อนั่นเด้อ ลามคืนใหม่ให้แหน่
หั่นแล้วก็ใส่นี่
ในใสแหละที่เขาหั่นแล้วนะบ่ได้เต็มคันซ้ำเลยบ่
ยังบ่เป็นเทื่อ
กินนางมันเนาะเอาบ่ได้ยัง
คากนะเนาะ
ยังว่าได้
คากนะ
เฮ็ดไว้นะควรเฮ็ดไว้นะโอ้ยมันล้างหมูก็ได้
อย่าเฮ็ดตอนใหญ่เลยเด้อ
ทำซอยซื้อก็ได้ มึงแน่นี่เฮากันนะซอยน้อยๆนี่ยัง
โอ้ยหลีกเลยนะ
โอ้ยพุ่นได้แม่ขนาดตันที่กันเนาะ นี่ได้เกี่ยว
ได้สำนี้บ่ ได้สำนี้
โดยโดยประมาณสองสามมา สวัสดีครับ ประมาณสองสาม
เออซ้ำนั่นแล้วอ่ะ
พวกฟันก็บอกบ่ได้ลายใช่
ก็ยับคือดีเข้ามันน้อยลงแล้วก็เอาเอาขึ้นอีก ให้มันพอดีพอดีบางโพดมันก็สิเปื่อยได้
แม่เนี่ยประมาณนี้แล้วบางส่วนเสีย เออทีละน้าหนึ่งเขา
มันบางโพดมันก็สิเปื่อย
ทอด
พอดีบ่สำเร็จหรือว่า
บ่ได้เบิดได้เพียง
<coughs> เฮ็ดหยังก่อนนะนะ จะแม่นซัวคักเนาะ จะแม่นซาด แล้วเบิ่งมากินกูอยู่เบิดมื้อก็มันบ่มีแห้งปานนั้นบ่จะให้มันเหี่ยน่ะบ่
ปีนเท่า เลย
คงลงหม้อมันที่
แล้วเบิ่งกินกูอยู่เบิดมื้อ
ยังบ่มีแห้งอยู่ยังบ่มีแห้ง
ยังบ่มีเหื่อมีแห้งอยู่ปิดแม่น้ำนะตวนเขาเปิดทั้งสองสามทางนั่น โพดอะไร ตั้งเอิกตั้งใจมากินค่ะ ตั้งแต่หมู่บ้านนี่
เฮ้ย บ่ได้ว่าแต่หมู่บ้านเฮ้ยแต่แค่อยู่ที่ผมแถวมื้อน่ะ
<coughs>
มาขี่รถเนาะ
สองมือบ่สาม สี่สามมือ
สิเฮ็ดหยังก่อนนี่นะ
จำ ขึ้นท้องมัน
จ้ำป้าน ตั้งแต่เช้า
ไอ้อันนี้ โอ้ยมันอันนั้นมันป่า
นางท้องมัน
อันนั้นมันป่านองมันคนละป่าเนาะ
โห
ว้าว
ปลาจีนมากก็กินปลานิลมากก็เอือบ
ปลายังมากระแดกบัดนี้เฮ้ยบ่ได้ว่าอีกแล้ว เออ มันก็ใครกับปลาน้องมันบ่ข้าว
จัก ต่วนเอ้ยกูหลุดยังยืนงงอยู่ได้นี่ ตกลงมาซอยงานกูนี่ตกลงมากินหรือมาซอย
ทั้งกินทั้งซอย
สองอย่าง
เขาถือทองมานำเด้อเฮ้ยถ้าบ่ถือทองมานำเดี๋ยวบ่กินเลย มันตัวใหญ่เนาะบ่ได้หลาย
<coughs> ปลานิลอัน ฮะ บ่ได้ตื่มดอก ปลานิลร้อยโลพี่น้องร้อยโลแต่ว่าเราแบ่งไว้ใส่ น้ำข้าวปุ้นนำแล้วมันได้น้อยเดียวหนึ่งเนี่ย สิได้ซื้อใหม่ สามโมงกว่า สิได้ซื้อใหม่บ่เนาะหรือแนวใดเนาะ บ่ เพลง มึงไปตัดออกเฮ็ดหยังก็หางมันน่ะ หางมันน่ะมึงตัดออกเฮ็ดหยัง เขาก็ทอดเบิดทั้งหางทั้งหยังมันนั่นแหละ โอ้ยจะแม่นซาด มันไปจากหางล่ะเดี๋ยวนี้นะ
คือสิพอดีกาว่าซ้ำ
เขาก็เอาแต่ขี้มันออก
แล้วก็บ่บางเกิน
ฆ่ากันฆ่าเบิด
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ปลาเหลือน้อยเดียว ร้อยโล ร้อยโลแต่ว่า อยู่หั้นก็สิหลายโลเติบอยู่ออกไปนะจักว่าสามสิบสี่สิบโลหมู่จักสิไปเฮ็ดน้ำ
แบบง่ายก็
ข้าวปุ้น
เฮาไปต้มน้องพริก ก็เราพริกมาผสมกันเอง
ผ่าบ่เข้าบ่อ้าย
มีน้ำยาไหมครับ
ยาปล่อยลงน้ำดิ พูน พูนมาแล้วก็ลิ้นสะแตกพูนวาบเข้าพูน แดกลงไปพูน เออเอือบ
คนดีๆนี่
พูน ว่าบ่แซ่บอีกนะอื้อซิมกันอีกสองก็ได้อื้อพูนคมคมหาสะแตกยังแดกแซ่บอยู่
แรงนี่เมื่อคืนนี่เซ็ตได้พูด
อืมพูน
เซ็ตเมื่อคืนนี่
นั่น อืม
อืม ชื่อแล้วบานนี่บริเวณผู้หญิงหรอกบานนี่
อืม แต่มึงร้อยซาวผู้สะแตกลงไป
กูได้ซื้อให้ได้บ่
อืมผู้ซื้อให้แดกยังสิมาตี
บัดบ่มีหมู่ก็จำเป็นเลยเนาะ นี่
สู สูตียังอยู่บ่กินน่ะ มันซ้อมเฮ็ดได้ไม่ว่ากินแม่สิว่าคมอยู่ได้มันว่า
ตอนนั้นตอนงานแจกอีพ่อนะร้อยโลนะ
ตีมันแตกใส่
ร้อยโลนะคือแบบว่าทอดเบิดเลยบ่ได้เฮ็ดอิหยังพี่น้อง ไปจวดทางนี้ก่อน อืมแดกลงไปสูเออ ผู้ลิ้น มือลิ้น มันเฮ็ดหยังอีกแล้วเนาะอันนั้นเนาะ ทั้งปิ้งทั้งทอด โอ้
เอาให้มันแล้วบ่บักอันนี้ห้วย มานี่ก่อน มานี่ พ่อเฒ่าเด้อเอิ้น
มันคือมันเลย
ดำล่ะหิวนม
แล้วทอดปลาอันนั้นมึงได้ซะ ทอดปลานะมึงเด้ ฮะ
มึงเอาไม่เร็ว
เออผัวน้องสี่ ยังเขินๆอยู่ หลานเขยเปิดตัวผัวน้องสี่ สี่ยืนขึ้นมึงดู มึงสูงกว่าดิสี่
อ๋อหาต่ำกว่า สูงไปเลย
เฮ้ยเลิศนะมึงนี่เนาะ อืม อีสี่
นอนอยู่
ในร้านเคยเป็นตัวเป็นตน
ในร้านเคย
บ่ธรรมดา หน้าตาเขาคล้ายๆกันอยู่นะ เนาะ หน้าตาเขาก็คล้ายๆกันอยู่
จะว่าอะไร
มันชุบแล้วคุณน่ะ บ่ต้องจ้าง บ่ต้องจ้างถึงดอก
จะว่าอะไร
อืมหน้าตาคล้ายๆกันอยู่กะ บ่ได้นอกเหนือกัน กินลงไปตวน
ยังอีกแล้ววันนี้บ่
ตวน มึงกินลงไปอืมกินคู่กับไป
ปลานี่นะมันเปื่อยไว้เนาะมันปิ้งมันนี่ ชุกชุกมันหักปิ้งมันแล้วเฮ้ยครับปลานี่ ทะเลออก ทะเลออกจากหัวมันน่ะ
บ่ ไม่ใช่จอยบุตามหุง
ปลานี่ปิ้งเขาบ่ให้แล่เอาให้ปิ้งเป็นโตโลดเขาบ่ให้ เขาบ่ต้องให้แล่ปลานี่นะ แล่แล้วมันเปื่อย
เฮ้ยเอ็งสิห้ามเอาตั้งของเขานี่
เขาปิ้งให้ปิ้งเป็นโตโลดอย่าไปแล่มัน
ของอยากปิ้งก็บ่ปิ้งเป็นโต
ปลานี่ไผสิให้ปิ้งนี่
แทนที่เอามาน่ะสิทอด ทำมาย่างมึงดูนะ มันก็ควันกุอุควันอ้าวแหละ
โนมันเปื่อยเลยมันคันบุปิ้งเป็นโตนะปลานี่นะ ไปเขา พอเงินเห็นอยากกินหนังแต่ว่ากินหนัง
โอ้ยตำบักหุ่ง จอยมึงใส่อะน้ำน้ำปลาแดกตัวใดตำนะ
อีหลอกมึงบ่ตามเมื่อกี้นี่นะ
มึงใส่น้ำปลาแดกตัวใด มันมีน้ำตำอยู่ในใส่เบิ่ง
เอาเจ้าอยากกินข้าวสี
ดีนะ
กำลังสิ กำลังสิ
ตัวนั้นมันมีตอนแล้วว่าอันนี้ใส่แกง
มาช่วยแม่ เราก็ยังจำมันใช้
ต้องข้างล่าง
มาไม่แม่นางลงไม่ต้องไป
ต้อนรับเอื้อยมาจากศรีสะเกษด้วยตำบักหุ่ง
ไหนครับ
มารอบนี้ซะไปไปทำไฮไลท์สีผมมาติ
แม่
อะไรยังไง โอ้สีนี่เนาะ
สีมันขาวขึ้นมาเอง
ร้านใดนี่
ฮะ
อัปปีซารอน ตากแดดนะนะเขานั่งอยู่ห่มนะ เขานั่งซึ่งยังการบัดนี้บ่เขาบ่ได้หูนะฮะ แม่ อีแม่กินข้าวบ่
จำหู
เด้อสิไปจวดดีกว่า แล้วแหละ แล้วแล้วนี่ แล้วหรือยัง เอาเทรวมกัน เออ ยังบ่ทันมากดอก
ล่างล่างใส่ถุงหัวเลย
<coughs> เออ ล้างใส่ถุง เด้นั่นแหละ อืม ไปนำเขา อย่ามาว่าจบเด้อนั่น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 ยังเต็มคันซ้ำอยู่หั่น
ตาปักเป้ามาตาย
หามขึ้นมาหามขึ้นมา
ปลาปักเป้ามาตาย
โอ้ย มาซอเกตแล้วก็เอาขี้ออกสิไปต้มเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นตัวนี้เนาะ เอาลงทางน้ำแข็งเลย
เอาไว้อีลุ่มแล้ว
สองสาม
มันจะบ่อัน กระเด็น
พูดถึงให้พอมันก็บ่พอดอกพี่น้องเอ้ย
ยิงตาปักเป้า
บ่หลายดอกปลาสิบเก้าโต มันตายเบิดแล้วบ่แม่นบ่ มันยังสิมาหมอกอยู่ ถังนี่สิบ่พอเดี๋ยวนี้เนาะโอ้ สิได้ไปเช่าถังอีกเดี๋ยวนี้ แม่ประเทศอยู่ไสวะ อืม พวกอีซีมันก็ มันก็รู้จักเฮ็ดเวียกอยู่เดะเนาะ มันตายแล้ว คั่วขี้มันออกเด้อ จะมันสาดเด้ แยกกันเล่นแยกกันเล่น <coughs> เอาแต่ขี้มันออกกับพ่อเด้อนี่เด้อ พี่น้องเว้าถึงเรื่องกับข้าวกับน้ำนะให้พอมันน่ะบ่พอดอก เฮาสิหยุดบ่ว่าเฮาสิพอหรือเฮ็ดอันใดต่อวะหรือเฮาสิไปต่อเนาะ มันได้แค่สองกับสามนี่เดะ เพราะว่าตัวนั้นตัดออก
เห็ดสวน
จากสาม สอง สาม ได้สอง สอง สาม
ได้อยู่สามคะแนน ตกอีกแล้ว ใช้ตกอีกแล้ว
ใช่คือจังหวะแม่มึงเทนซื้อกระถุงมานะ
นี่นี่
กระถุงเขามาใส่อันถูไอ้คือจังหวะซื้อมันหลายอันอยู่นี่ใส่
ใส่บ่วงได้เลย
ได้มาสองอันสามอันหนึ่ง มันบ่มีในห้านเขานั่น
เอาออกบ่
สามอันตัวไหน
เด้ผู้อันหนึ่งก็อยู่น้ำเขาคนน่ะ
เอาออกซุยซ้าย เด้เด้
เออน่าน่าน่ามาเสิร์ฟ
เอามาเสิร์ฟก่อนจะมา
เอามาเสิร์ฟขึ้นใส่ปลานะปะนี่
ปลามันจะได้น้
จะเอาใส่ถุงจะไปลงรางน้ำแข็ง
สิเอาตัวนี้ใส่ให้ที่น้ำอะไรนะเนาะ เดี๋ยวมาติดหลัง ข้างมาอยู่บักเซ่แห้งลงเขาว่า แห่งบัวทั้งเขา แห้งกว่าทั้งตัวห้าอยู่บักเซ่น่ะ อยู่เทนอน เซ่บ่เป็น ล้างออกล้าง
บ่บ่วงนะเขาออกมาล่างอันเบิร์ดแล้วบ่บ่วงนะ
แน่เนี่ยบวง
อะไรพอบ่วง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  บ่วงตาสวดบ่วงตาดูหน่อยหรือได้ เอิ่นกันนะ
เอาบ่วงยางมาซะเลย
กินแล้วทิ้ง
เออ พ่อก็บ่วงยางแค่สองร้อย
เอามาเสียออกใส่กระถุงได้เอ้ย
สิ้นนะบ่ให้ล่างเด้อ
เอาเอามาใส่หม้อ
เอามันสิดำนัวมัน
เสิร์ฟคุณแล้วนะมานี่ เสิร์ฟคุณรอด
มีแต่สิคมแต่ในท้องมัน มองอื่นน่ะบ่เป็นหยัง
ซาวซาวซาวแล้วก็เสิร์ฟคุณเลย แค่นั้นแหละบ่ได้มีหยังแล้วก็ใส่ถุงยาง กูเดินเอาธงนะ ธง
ใส่บ่ใส่คนกิโลเนี่ย จากแรกเนี่ยนะ
เขากินยังหรือวะ
ฮะ อยากแม่เรา บ่มันใส่ปลา
บอสิใส่ปลา อ๋อมีบอลใส่บ่วงแล้วแม่นบ่
บ่เอาใส่ถุงตัวนั้น
สิเสิร์ฟปลา ไปจวดเขาอีกก่อน พากันกินหยังอีกล่ะบ่
อย่าย่างมาดูเลยนะ
บ่ได้เวียกบ่ได้งาน
รถ
มีแต่ห่านกินห่านกิน
คือว่าย่างมาดูแต่แท้ในโตนี่นะ
จักเฮ็ดอีสัง อิหยังอันนี้น่ะ ตอนหยังนี่น่ะ พื้นท้องผู้ใดมาหั่นไว้กินนี่คือบ่กิน
เอาขึ้นมาคันเลยนะ ทำหยิบเอาขึ้นท้องมันมาละ
อ่าไปล้างก่อนเด้อ มันเกือกขี้ดินอยู่มึงดูนะ มันสิบ่ติดเหลืองบ่วะมามื้อตอนใดก็ หมอกหัวตอนนั้น พี่น้อง พี่น้องเก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง เมื่อยเว้าแล้วแหละพี่น้องเอ้ยสิไปหานอนก่อน
สบายดีพี่น้อง
สำบายโพดแหละกินอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น กินตั้งแต่เช้า
ลูกลายเนาะเฮ้ยเต้นดอง
อืม
ที่แต่พวกมีเหือมีแห้งเต้น
สิไปหาหลับหานอนก่อนดอก อย่าให้กูออกมาซี้นิ้วอีกเด้อ
ไปพักผ่อน
อย่าให้กูได้ออกมาอีก กูสิขอขอเวลาพักนิ้วก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าซี้มาตั้งแต่ตื่นมาพุ่นแต่หกโมงซี้ผู้เดียว
มันจะงอกได้บ่
พักนิ้วก่อน